กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ซึ่ง วันนี้กลับมาพบเจอผมในเกม Free Fire เหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง วันนี้เราก็ จะมารีวิวชุดชุดชุดหนึ่งนะครับ ที่แบบว่ามันย้อมนะครับ คือเอาง่ายๆคือมันย้อมนะครับ มันย้อมสีนะครับ นี่คือชุดนี้เลยนะ ครับ
I'm the leader of the pack.
ชุดที่ผมกำลังใส่อยู่ครับ ชุดนี้เลยนะครับ นี่ มันเป็นชุดย้อมนะครับ ซึ่งวิธีการรับชุดนี้ก็ง่ายๆมากนะครับ กิจกรรมประจำวันเลยนะครับ นี่ ประจำวัน แค่เราไปทำภารกิจเก็บโทเค็น ให้ได้ ถ้ารวมทั้งหมดก็สามสิบห้าโทเค็นมาแลกในส่วนของชิ้นส่วนของชุดนี้นะครับ ซึ่ง ภารกิจเนี่ยผมได้ทำไปแบบว่า ทำไป เจ็ดวันเต็มๆนะ คือหนึ่งสัปดาห์นะ นี่ก็ได้ครบเลยนะ ภารกิจก็ง่ายๆนะ อืม ไอ้บ้านเนี่ยเชิญมาวะ ภารกิจก็ง่ายนะ ซึ่ง ไอชุดเนี่ย มัน มันชื่อว่าไวมาสเตอร์ใช่ไหมครับ อืม จุดเด่นมันก็คือ มันย้อมแมวนะครับ ไอชุดเนี้ยมันเคยมีชุดหนึ่งเอ่อชุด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 อะไรเลยวะ
I'm the leader of the pack.
อ๋อจำได้แล้ว ชุดบูมาสเตอร์นะครับ ที่ในช่วงสงกรานต์ปีที่แล้วเขาเอามาแจกนะครับ แล้วชุดเนี้ยมันก็ย้อมสีมาจากชุดนั้นเลยนะครับ blue กับ white blue สีฟ้าไม่ก็สีน้ำเงิน white สีขาวเนี่ย ขาวทองทองนะ ซึ่ง มีอยู่ห้าชิ้นส่วนด้วยกันนั่นก็มี ทรงผมผ้าปิดปากเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้านะครับ อืม เราจะไปรีวิวในโหมด เอ่อ โหมดไหนดีว่า อืมงั้นกันนั้น เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ย เราไปลุย กันเลย
I'm the leader of the pack.
Go Let's go โพชิโนะดีกว่าโพชิโนะ อือหือ อ่า ไป เก็บปืนเลยอย่างแรก ถ้าเราไม่มีปืนเราก็ตายอย่างเดียวนะ แถวนี้มีอะไรปืนอะไรไหมครับโอ้ ขั้นขั้นตอนการเล่นนะก็ง่ายๆนะครับซึ่ง เราก็เก็บปืนนะครับแล้วก็เจอคนยิงคนนะครับ โอ้ยซองใหม่ ช่วงนี้ซองนี้โหดอยู่นะครับ เฮ้ย ไม่มีที่เหรอน้อง เจ็บดิเจ็บดิ โอ้ยตามไปซ้ำศพก่อน แป๊บเอ้ยรู้ด้วยวันนี้ถิ่นใครน้อง ไอ้ ไอ้คนพูดสมัยนี้เนี่ยไม่รู้เลยว่าถิ่นใคร โอ้ยได้กระทะมาแล้ว เก็บปืนไปนะทุกคน พอตอนต้นเกมพยายามฟาร์มให้เยอะๆแล้วพอ late game เนี่ยเราก็จะได้ใช้ของที่เราฟาร์มเนี่ยเป็นประโยชน์นะ มาถึงขั้นตอนในการรีวิวแล้วมา และนี่ก็คือชุด White Master นะเป็นชุดที่แบบว่าย้อมมาจากชุด Blue Master นะครับนี่ซึ่งแบบว่าทรงผมเนี่ยยังเท่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแล้วก็เสื้อนะ สำหรับผมเนี่ยเนี่ยเสื้อกับทรงผมนะเท่กว่าเพื่อนเลย นะแค่นี้จบ คือเอาง่ายๆคือไอ้ชุดเนี่ยมันแพ็กย้อมนะแพ็กย้อมแพ็กย้อม Blue Master White Master ต่อไปจะเป็นอะไร Master ขอ Green Master ได้ไหมครับเออ green แปลว่าสีเขียว แล้วก็ Red Master ก็ได้ครับ Red Master แต่ดีไซน์ของเขาเนี่ยก็ทำมาได้สวยใช้ได้นะทุกคน โอ้ย โอ้โหแป๊บเดียวเลยยี่สิบสามคนแล้วเร็วสมัดเลย ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม ไม่มีจริงเหรอ อ๋อ Yo what's up boy ไม่มีจริงเหรอ โอ้ยให้ตายเถอะนะ เดี๋ยวช่วง late game เนี่ยอาจจะมีการปะทะกันอย่างครั้งใหญ่ก็ได้นะใครจะไปรู้ เออ ได้เวลาไปช้อปปี้ครับผม กระเป๋าสามไปเลย ซื้อเอาให้หมดครับของอะไรฟรีเราต้องเอาให้หมด ที่เก็บเสียงก็มา ไม่เล่น เอ เค ดีกว่า สกูปเอ้ย สโอเกือบซื้อกระเป๋าสามแล้ว โอเค ของเยอะจริงมั่ง อืม พาราฟอลก็ ดีอยู่นะ เอามาดีกว่า ดูกันว่าในโรงงานนั้นจะมีใครอยู่ไหม ไว้มาเตอร์ไว้มาเตอร์ไว้ไปเรื่อยๆมาเตอร์อ่าได้ได้ปืนโปรดมาแล้ว เฮ้ย ตายไปซะ ทำไมมันไม่ตั้งไอ้วอลวะ เอ็กซ์สักหน่อยก็พี่ นี่วาเลนไทน์เดย์ ไปแล้ววงมา โอ้ย ต่อไปใครจะเป็นไรต่อโอ้โห เหลือสิบคนเร็วชิบหายเลย เร็วเหมือนเหมือนกับสายฟ้าเหมือนกับเวลาที่ผ่านไป ที่แก้ไขไม่ได้มั้ง เดี๋ยวขอไปขออนุมัติ ไปซื้อปืนก่อน โอ้ยวงก็ไม่ได้แรงก็เหี้ยแล้ว โอเคได้ เอ็ม โฟร์ มาแล้ว โอ้แรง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 จัดแรงจัด โอ้ยมีคนดู X X สักท่าหนึ่งมา
วาเลนไทน์ปีนี้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ไม่ขออะไรมากมายขอแค่เธออยู่กับฉัน ดอกกุหลาบช่อนี้ฉันมอบให้เธอตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอก็ไม่รู้ว่าเธอจะรักฉันไหม
ไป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 พอแล้วแอร์เอ็กท่าเกิน ผมว่าเขาจะไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะ อย่าเห็น อย่าเห็นเธอ เห็นด้วยไม่เห็น อย่าเห็น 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 เอ้ยอย่าอย่ามาอย่ามายิงตอนนี้ ยิงใครวะ อย่ายิงกูก็พอ อย่าเพิ่งยิงผมนะครับพี่ เสียงอะไรวะ โอ้โห เราแคมปี้ตรงนี้ดีกว่า อ้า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 ไอ้เอา โอ้เล่นบนหลังคาเลยโคตรตึงอ่ะ เอ้ยตายโดนเลยลอยทุกทีเลยเฮียมีคลิปไหนบ้างที่ไม่ตายโดนลอยแต่ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับไอ้แพ็กยอมชุดนี้ใช่ครับ แพ็กยอมแพ็กยอมอีกแล้วมันคือแพ็กยอมบูมาสเตอร์ยอมมาเป็นไวมาสเตอร์โคตรจึง แต่ต้องยอมรับดีไซน์ของเขานะเพราะว่า ชุดของเขาเนี่ยออกแบบมาโคตรดีจริงนะครับแบบว่าสวยทั้งเท่ทั้งสวยจริง อ่ะคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ขอสักประมาณเอ่อห้าไลค์พอ ไม่เลยไม่เอามากขนาดนั้นห้าไลค์พอครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ bye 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 ครับทุกคน bye bye ครับทุกคน